สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่โอแล้วก็พี่เพชรด้วย
ครับผม
สวัสดีค่ะ
นะคะ วันนี้ค่ะทางโชว์รูมฟอร์ด อาร์ เอ็ม เอ สาขาราชพฤกษ์พระรามห้ามีโอกาสส่งมอบรถให้กับลูกค้าหนึ่งท่านค่ะ สอบถามพี่โอแล้วก็พี่เพชรค่ะ ซื้อรถกับพี่แชมป์เป็นยังไงบ้างคะ
ก็โอเคครับดีดีมากครับคือแชมป์พยายามเอ่อให้คำแนะนำหรือหรือ ในหลายๆอย่างนะฮะว่าอย่างขั้นตอนในการที่ว่าเออจะทำยังไงในการจะจะจะมีรถเนี่ย แล้วก็ ส่วนเอ่อการดูแลของโชว์รูมก็ เยี่ยมมากเลยครับ
อืมการยื่นไฟแนนซ์นานไหมคะคันนี้เป็นไฟแนนซ์เนาะ
ครับผม ครับผม
อ่าการยื่นไฟแนนซ์นานไหมคะ
ไม่นานค่ะไม่นานแค่ประมาณแค่สามวันเองเนาะ
ไม่นานครับไม่นาน
สามวัน
ครับ
สองถึงสามวันใช่เร็วมาก
รู้ผลเลย
ครับ
เร็วมาก ค่ะ
แล้วไปดูตัวรถมาแล้วเป็นยังไงบ้างคะพี่
โอเคเลยครับ โอเคเลย เพราะว่าจริงๆผมก็ก่อนที่จะก่อนที่จะตัดสินใจนะ ก็ก็ได้เข้าไปดูใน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 อินเทอร์เน็ตแล้วในโทรศัพท์แล้วว่าเออมันอะไรยังไงจะรุ่นนี้ฮะก็เลยโอเคครับผม
ค่ะ คันนี้ได้ยินว่าเป็นฟอร์ดคันแรกด้วยทำไมต้องเป็นฟอร์ดคะพี่
ครับ เอ่อต้องการสมรรถนะในในการเอ่อใช้งานมากกว่าครับเพราะว่าคือที่รู้ก็คือ Ford เนี่ย ระบบช่วงล่างเขาแข็งแกร่งอยู่แล้วครับ ก็เลยชอบชอบตรงนี้
ใช้ใช้ในด้านไหนคะเอาไปใช้ในงานด้านไหน่เอ่ย
เอ อใช้งานด้านบรรทุกนี่แหละครับเอ่อทั่วไปเนี่ย
ถ้างั้นพี่ประกอบอาชีพอะไรคะ
เอ่อเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างครับ
ผู้รับเหมาก่อสร้างอ๋อก็เข้าใช้งาน
ครับ ครับ
ตามดูใช้งานประมาณนี้
อ่าครับผมใช่ครับใช่ครับ
เป็นอีกหนึ่งเสียงค่ะจากลูกค้าค่ะที่ไว้วางใจออกรถกับทางโชว์รูมฟอร์ด อาร์ เอ็ม เอ สาขาราชพฤกษ์พระรามห้าค่ะเสียงจากลูกค้าค่ะอยากจะให้ที่ปรึกษาการขายของเราค่ะฝากถึงลูกค้าคนสำคัญของเราด้วยค่ะ เชิญพี่แชมป์เลยค่ะ
ครับ ก็ขอขอบคุณพี่โอแล้วก็พี่เพชรด้วยนะครับ
ครับ
เพราะว่าเห็นบอกว่ารถคันนี้ออกไปกระทันสงกรานต์พอดีนะได้ได้มีรถกลับบ้านได้ใช้งานกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ พร้อมดูแลนะครับ หลังจากที่รับรถไปก็คือเหมือนเดิมดูแลกันเหมือนเดิมครับเหมือนเหมือนเราเป็นพี่น้องกันนะครับ
ครับ ครับ
ผมก็ผมฝากนิดนึงครับ ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจที่จะซื้อรถฟอร์ดนะครับ ก็สามารถติดต่อมาทางแชมป์ได้เลยนะครับ พร้อมดูแลลูกค้าทุกท่านนะครับ ผมมีโปรโมชั่นเด็ดๆนะครับ บริการดีๆ รอรอท่านอยู่นะครับ ผมยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ครับ
ครับขอบคุณนะ
ค่ะต้องขอ
ครับ
ครับ
ขอบคุณพี่โอแล้วก็พี่เพชรด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ทุกคนคือครอบครัว ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอให้เป็นรถขนเงินขนทองนะครับรวยๆนะครับพี่ครับผม
ค่ะ
ครับ อันนี้เรียบร้อย
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวมีอะไรโทรหาผมได้ ขอบคุณครับ